แผนวิสาหกิจของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เป็นแผนยุทธศาสตร์ขององค์กรที่แสดงทิศทางและเป้าหมายการขับเคลื่อนองค์กรระยะ 7 ปี ที่มีการทบทวนทุกปี สอดรับการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม ด้านนโยบาย ด้านเศรษฐกิจ สังคม เทคโนโลยีดิจิทัล การแข่งขัน ตามการเปลี่ยนแปลงของโลก การจัดทำแผนวิสาหกิจ เป็นไปตามหลักเกณฑ์ระบบประเมินผลรัฐวิสาหกิจ หรือ SEAM ด้านที่ 2 การวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ โดยมีการวิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูลจากแผนและนโยบายต่างๆ อุตสาหกรรมตลาดเสี่ยงโชค ทั้งในและต่างประเทศ พฤติกรรมผู้ซื้อสลาก ผ่านการระดมความคิดเห็น ประชุมเชิงปฏิบัติการมากกว่า 10 ครั้ง โดยมีการกำหนดวิสัยทัศน์คือ องค์กรสลากมุ่งเน้นนวัตกรรม ส่งเสริมเศรษฐกิจสังคม เป็นที่ยอมรับของประชาชน และมีพันธกิจที่ต้องดำเนินการคือ 1. ผลิต จำหน่าย ออกรางวัล และจ่ายรางวัล เพื่อเสริมรายได้รัฐ 2. ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เพื่อช่วยเหลือสังคมอย่างยั่งยืน และ 3. พัฒนาองค์กร บุคลากร ผลิตภัณฑ์และบริการให้ทันสมัย บริหารงานด้วยความโปร่งใส ตอบสนองความต้องการของลูกค้า และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ บุคลากรของเราต้องมีค่านิยม I Clear I Clear คือความดี 6 ประการ โดยกำหนดวัตถุประสงค์เชิงยุทธศาสตร์ที่ต้องบรรลุ 3 ประการ ได้แก่ 1. เพื่อสร้างเสถียรภาพการเติบโตและพัฒนาการให้บริการ มีเป้าประสงค์เพื่อสร้างรายได้ที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ตอบสนองความคาดหวังของลูกค้าและตัวแทนจำหน่ายได้อย่างครบถ้วน 2. เพื่อสร้างภาพลักษณ์และการยอมรับจากสังคมอย่างยั่งยืน มีเป้าประสงค์เพื่อสร้างแบรนด์ที่สะท้อนความเป็นผู้ให้ และเป็นองค์กรนวัตกรรมที่มีการบริหารจัดการผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้อย่างครอบคลุม และ 3. เพื่อมุ่งสู่การเป็นองค์กรชั้นนำ มีเป้าประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพการบริหารจัดการองค์กร และสร้างความยั่งยืนในระยะยาว ภายใต้วัตถุประสงค์เชิงยุทธศาสตร์ มียุทธศาสตร์การดำเนินงาน 6 ยุทธศาสตร์ ทั้งหมดนี้คือแผนวิสาหกิจสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล มุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมขับเคลื่อนองค์กรด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ เป็นที่ยอมรับของประชาชน